สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง Project Money นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสาธิต test ระบบนะครับ ในการซื้อหุ้นแบบ Day Trade นะครับ รายวันนะครับ ว่าเออระบบจะโอเคไหมครับ ด้วยอันนี้ผมลงทุนด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ตั้งซื้อไว้ ก็ลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาท คือที่ที่เติมเข้าไปในพอร์ตนะครับ ก็หุ้นของผมที่เลือกมา ก็จะเป็นหุ้น เอส วี ไอ นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการคัดตัวนี้มานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหุ้นตัวนี้ผมก็ได้คัดมาแล้วก็ทำการซื้อไปตอน สิบโมงนะครับ สิบโมงกว่าๆด้วยหนึ่งร้อยหุ้นนะครับ วอลลุ่มที่ซื้อ แล้วจากนั้นผมก็ยัง test test ขาย test ขายไปเรื่อยๆ ที่ราคา ราคา ห้าบาท ห้าบาท แปด แปดสิบ นะครับ ห้าบาท แปดสิบห้า ก็ test ขายไปเรื่อยๆ ก็ในที่สุดก็ขายไม่ได้ มันก็ไม่ยอม match แต่พอดู volume ข้างล่างนะครับ ฝั่ง buy ครับ ฝั่งเสนอซื้อออกมาเต็มเลยครับ หุ้นตัวนี้น่าจะแรง น่าจะแรงพอสมควร volume ข้างล่าง โอ้โห ช่วง สิบโมงนี่แบบหนาแน่นมากเลยนะครับ ผมก็จากนั้นผมก็ไม่ ไม่ได้ดูอีกเลย ก็ปิด ก็คือไปทำงานนะครับ แต่ว่ารู้แล้วว่า volume มันหนาแน่น ก็คือช่วง เก้าถึงสิบโมงที่ เอ่อ ที่ตลาดเปิดนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าหุ้น เอส ไอ วี นี่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนนะครับ ก็คือยังไม่ได้รู้ ก็คือมันเข้าตามระบบของผมที่ผมคำนวณไว้นะครับ หาไว้สแกนไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเข้าซื้อไปไปที่ราคา ห้าบาทแปดสิบ นะครับ แต่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบเอ็ด อันนี้ก็ ก็ดูวอลลุ่มครับ ก็โอเคครับ ก็ไปดูตลาดรวมๆภาพรวมว่า เออ วันนี้อ่ะหุ้นตัวอื่นเป็นยังไงบ้าง ปิดบวก มีเขียวมีแดงสลับปนกันไป ก็ถือว่าน่าจะเป็นปกตินะครับ ครับทีนี้ก็มาดูวันถัดมานะครับ ราคาเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งหกสามศูนย์ นะครับ ก็มาดูราคาหุ้น ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาจากที่ที่ผมถือไว้ ห้าสิบห้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้บวกไปราคาได้ดีดไปที่ เจ็ด บาทนะครับ บวกไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้กำไร อ่า ตอนนี้จากทุนที่ผมซื้อไป วอลลุ่มก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ผมก็ได้ อ่า ตั้งขาย ตั้งขายเลยนะครับ ตั้งเซลล์เลยนะครับ วอลลุ่ม ที่ เจ็ด เจ็ด บาทนะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ได้กำไรไปแล้วนะครับ ก็เป็น เจ็ดร้อย ปึ๊บปึ๊บ ก็รอ รอออเดอร์สักพักนะครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะบวกเยอะขนาดนี้ แสดงว่าระบบของผมที่ ที่สแกนไว้ก็น่าจะ ใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็จะลองพอร์ตนี้ผมก็จะตั้งใจก็คือ อ่า ผมจะแยกเป็นพอร์ตนะครับ พอร์ต ดี ซี เอ ก็อีกพอร์ตหนึ่ง พอร์ต อ่า เล่นรายวันก็อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต อ่า สาธิตนะครับ ในการซื้อหุ้นของผม ในรายวันนะครับ อ่า ไม่ อาจจะซื้อได้วันนี้พรุ่งวัน แล้วก็ตอนเย็นอาจจะขายไม่ได้ก็รอออเดอร์อะไรเงี้ย อีกวันหนึ่งมา เออ ผมก็อาจจะขายได้อะไรเงี้ยครับ ก็มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าหุ้น ที่ผมเข้าไปซื้อมันก็ จำนวนวอลลุ่มมันน้อยครับ ก็เป็นคล้ายๆเศษหุ้น <laughs> ก็คือ test ระบบไปในตัวนะครับ ยังไม่กล้าที่จะ อ่า จริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เออ ผมต้องเอา เงินส่วนนี้มาทุ่มตรงนี้ ถ้า ถ้างั้นก็ให้ผมก็อยากจะขอให้ระบบมัน ที่ผมหุ้นตัวไหนที่ผมสแกนนะ เออ มันเข้าระบบหรือเข้าตามสูตร ที่ผมคิดไว้วางไว้ก็ ดังนั้นนะครับ ผมถึงจะ อ่า เพิ่มเงินเข้าไปอีกนะครับ อัน อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตสาธิตของผมนะครับ หุ้น ตัวแรกนะครับ ที่ผม อ่า อยากจะมา นำเสนอให้พี่ๆได้ ได้ชมกันนะครับ ในรูปแบบของผมในการเทรดนะครับ ก่อนอื่นผมก็ไม่ได้แนะนำให้ อ่า ซื้อหรือขายตามผม ซื้อตามผมนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้ มีการ อ่า ยุให้ ท่าน มาซื้อหรือมาขายตามผมนะครับ ก็จากทุน หนึ่งพัน ก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าระบบก็ยังโอเคครับ ผมก็จะทำการฝึก ซื้อฝึกขายในตลาดต่อไปนะครับ แล้วก็ วิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆหรือนักลงทุนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ คลิป วิดีโอดีๆแบบนี้อีกต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ